สวัสดีครับ ผู้ประกอบการ SME และผู้สนใจทุกท่านนะครับ ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าบรรจุภัณฑ์เนี่ยนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากในการห่อหุ้ม ผลิตภัณฑ์นะครับ สร้างมูลค่าเพิ่มและปกป้องสินค้าข้างในนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราจะต้องมาช่วยกันพัฒนานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิถีใหม่ในการเว้นระยะห่างระหว่างกันในปัจจุบันนะครับ บรรจุภัณฑ์เราเนี่ยเราก็ต้องมุ่งเน้นในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์โควิด -19 ในยุคนี้นะครับ โดยศูนย์ Thai IDC หรือศูนย์ออกแบบแห่งชาติของเราเนี่ยนะครับ ก็กระตุ้นในเรื่องของการสร้างสรรค์ผลงานในเรื่องของบรรจุภัณฑ์เพื่อให้สอดคล้องกับปัจจุบันนะครับ ให้รู้สึกว่า ความต้องการทางด้านบรรจุภัณฑ์ไม่ได้เน้นในเรื่องการปกป้องห่อหุ้มอย่างเดียว ต้องเน้นเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักด้วย ด้วยการประกวด ThaiStar Packaging Award 2021 ครั้งนี้นะครับ ขอเรียนเชิญผู้ที่สนใจนะครับ ทั้งเป็นผู้ประกอบการนิสิตนักศึกษาทุกท่านนะครับ ครับ สามารถสมัครและส่งผลงานการประกวดออกแบบบรรจุภัณฑ์ไทย ภายใต้หัวข้อวิถีใหม่ที่ยั่งยืนนะครับ ได้ทางออนไลน์ และที่ศูนย์ออกแบบ Thai IDC ได้ถึงวันที่ 6 มิถุนายน 2564 นี้นะครับ ถึงโควิดจะรุนแรงเพียงใดนะครับ ก็ไม่สามารถหยุดความคิดสร้างสรรค์ของเราได้ เพราะ Thai IDC ศูนย์ออกแบบของเราจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ThaiStar Packaging Award 2021